เอกสารประกอบการเรียนนะครับที่ 4 นะครับเรื่องการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องนะครับ หัวข้อใหม่แล้วนะครับการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่อง นิยามครับให้ x เป็นตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง ถ้าค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของ x ใหญ่คือ x 1 x 2 x 3 x 4ไปจนถึง xn แล้ว การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่อง discrete uniform distribution เมื่อ p ของ x ใหญ่เท่ากับ xi เท่ากับเศษ1ส่วน n สำหรับ ทุก i นะครับที่มีค่าตั้งแต่ 1 ถึง n นะครับ ก็คือสรุปง่ายๆความน่าจะเป็นของ x ทุกตัวนะครับ x ทุกตัวต้องมีค่าเท่ากัน โดยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน n นะครับ จึงจะทำให้ เป็นการแจกแจงเอกรูปไม่ต่อเนื่องค่าคาดหมายนะครับก็จะนิยาม นะครับนิยามโดยใช้ mu x เท่ากับ1ส่วน k นะครับ mu x เท่ากับเศษ1ส่วน k คูณ summation xi เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k นะครับนี่คือค่าคาดหมายความแปรปรวน sigma x กำลัง2ก็ใช้1ส่วน k คูณกับ summation ของ xi ลบ mu x ทั้งหมดยกกำลัง2เมื่อ i เท่ากับ1ถึง k นะครับ ทีนี้มาดูในตัวอย่างของเรานะครับดูตัวอย่างของเราประกอบเพื่อจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายนะครับ ตัวอย่างที่ 1 ในการทอดลูกเต๋าเที่ยงตรง1ลูก1ครั้ง ให้ตัวแปรสุ่ม x คือแต้มบนหน้าลูกเต๋าจงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงเอกรูปต่อเนื่องหรือไม่ นะครับคำสั่งคือให้พิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงเอกรูป ไม่ต่อเนื่องหรือไม่ นะครับ พร้อมทั้งเขียนแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็น ของตัวแปรสุ่ม x ในรูปตารางและกราฟ นะครับ ทีนี้มาดูครับวิธีทำนะครับเมื่อให้ตัวแปรสุ่ม x เนี่ยนะครับคือแต้มบนหน้าลูกเต๋าเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับ เมื่อให้ตัวแปรสุ่ม x คือแต้มบนหน้าลูกเต๋า ค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่ม x ก็ต้องเป็นแต้มบนหน้าลูกเต๋าถูกไหมครับแต้มบนหน้าลูกเต๋ามีอะไรบ้างก็มีแต้ม1ใช่ไหมครับแต้ม2แต้ม3แต้ม4แต้ม5แล้วก็6นะครับก็มี6แบบที่เป็นไปได้ นะครับ สำหรับ x นะครับ ก็จะเป็นเซตของอะไร ก็เป็นเซตของ 1 2 3 4 5 และก็ 6 นั่นเองนะครับ จะได้ว่า p ของ x ใหญ่เท่ากับ x เล็กคือ อันนี้ก็คือถามความหมายของมันเนาะ มันคืออะไร ก็คือความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม x นั่นเองนะครับ ความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม x นะครับ เนื่องจากลูกเต๋าเที่ยงตรงนะครับ เมื่อเป็นลูกเต๋ามันเที่ยงตรง เที่ยงตรงคือไม่มีการถ่วงน้ำหนัก ก็จะได้ว่า px ตัวใหญ่เท่ากับ x ตัวเล็กก็คือโอกาสที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม1นะครับ โอกาสที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม1ก็เป็น1ส่วน6ใช่ไหมครับ โอกาสลูกเต๋าขึ้นแต้ม2ก็เป็น1ส่วน6โอกาสที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม3ก็เป็น1ส่วน6ในทำนองเดียวกันแต้ม4แต้ม5แต้ม6ก็จะมีความน่าจะเป็นในการเกิดเท่าๆกันก็คือ1ส่วน6นะครับ เพราะนั้นจะได้ว่า px ใหญ่เท่ากับ x เล็กเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากันหมดเลย คือ1ส่วน6นะครับ เพราะค่าที่เป็นไปได้ตัวแปรสุ่มมี6ค่า แต่ละค่าก็มีความน่าจะเป็น1ส่วน6มันก็ไปตรงกับนิยามข้างบนเห็นไหมครับ ไปตรงกับนิยามข้างบนที่บอกว่า p ของ x นะครับ มันจะต้องเท่ากับ1ส่วน n นะ ถ้าค่า x มีค่าตั้งแต่1ถึง n นะครับ p ของมันก็เป็น1ส่วน n นะครับ เพราะฉะนั้นจากนิยามข้างบนก็จะสรุปได้ว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x เนี่ยนะครับ เป็นการแจกแจงเอกรูปนะครับ เอกรูปไม่ต่อเนื่องครับนะเพราะว่าโอกาสที่จะเกิดแต้ม1ก็ได้1ส่วน6โอกาสจะเกิดแต้ม2ก็ได้1ส่วน6นะครับ แต้มอื่นๆ โอกาสหรือความน่าจะเป็นเท่ากันหมดเลย คือเป็น1ส่วน6หมดเลยนะครับ ต่อไปครับมาดูตารางการแจกแจงความน่าจะเป็นตัวแปรสุ่มนะครับ ตรงนี้นะเราก็เติมค่า x ลงไปนะครับ x ตัวเล็กที่เป็นไปได้ก็คือเกิดแต้ม1แต้ม2นะครับ แต้ม3แต้ม4แต้ม5แล้วก็แต้ม6ความน่าจะเป็นที่จะเกิดแต้ม1ก็เป็น1ส่วน6นะครับ เกิดแต้ม2ก็เป็น1ส่วน6แต้ม3แต้ม4แต้ม5แล้วก็แต้ม6เห็นไหมครับ ค่ามันเท่ากันหมดเลยนะครับ ตรงเนี้ยค่าทุกตัวเนี่ยมันเท่ากันครับ เมื่อมันเท่ากันมันก็เลยสรุปว่าเป็นการแจกแจง เอกรูปไม่ต่อเนื่องครับ ต่อไปครับมาเขียนกราฟนะครับในหน้าถัดไป เขียนกราฟแสดงความแจกแจงความน่าจะเป็นกราฟที่เอามาเขียนนะครับ ก็เอามาจากตารางข้างบน เพราะฉะนั้นครูก็จะเขียนแกน ของกราฟนะครับ <coughs> แกนในแนวตั้ง นะครับ แล้วก็แกนในแนวนอน ในแนวนอนเราให้เป็น x ตัวเล็กนะครับ แนวตั้งนี้เราให้เป็น p นะครับ p ของ x ตัวใหญ่เท่ากับ x นะครับ ตัวเล็ก นะ ตรงนี้ค่าของ x ตัวเล็กเนี่ยมี 6 ค่าก็คือ 1 2 3 4 5 และก็ 6 นะครับ ส่วน px เนี่ยมันมีค่าเดียวก็คือเศษ1ส่วน6นะครับ เพราะฉะนั้นครูก็กำหนดจุดเดียวพอ ทีนี้ เราก็มาดูนะครับ ค่าความน่าจะเป็นเราพอตกราฟยังไง เดี๋ยวครูขอเปลี่ยนสีนะครับ อันที่ 1 ครับ x เป็น 1 นะครับ px เป็น1ส่วน6 เพราะฉะนั้น x เป็น 1 px เป็น1ส่วน 6 ก็อยู่ตรงนี้ครับ x เป็น 1 ลากเส้นประมานะครับ px เป็น1ส่วน6นะมันก็ตัดกันประมาณตำแหน่งนี้ นะครับ จุดต่อไปนะครับ x เป็น 2 ก็ได้เป็น px เป็น 1.6 เหมือนกันนะครับ จุดอื่นๆก็ ควรดับอื่นๆก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็ได้จุดออกมาทั้งหมด 6 จุดครับ และนี่ก็คือกราฟแสดง การแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ครับ